โอซา แวงสุดปลื้มปิ่ม คลอดลูกคนแรกแล้ว คุณแม่โพสต์ภาพหลังคลอดสุดแฮปปี้ สามีจอน ลอเคียงข้างไม่ห่าง ได้เฮแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง โอซา แวง และสามีหนุ่มนักธุรกิจจอน ลอ ที่ล่าสุดสาวโอแวงได้ให้กำเนิดลูกคนแรก หลังจากประคบประหงมทนุถนอม ดูแลเจ้าตัวเล็กในครรภ์มาตลอด และคุณพ่อคุณแม่ออกอาการตื่นเต้นกันมากๆ ตั้งแต่วันแรกที่รู้ข่าวดีว่ากำลังมีทายาท โดยล่าสุดในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 64 นี้ สาวโอซา แวงได้เผยภาพประทับใจหลังคลอดลูกสาวคนแรก ลงในอินสตาแกรมโอซา แวง พร้อมด้วยข้อความว่า คายาฮาร์เปอร์ลอ ลงวันที่ 24 เดือน 2 ปี 2021 ซึ่งลูกสาวคนแรกนี้ทั้งคู่ให้ชื่อว่า คายา ที่แปลว่าความบริสุทธิ์ ท่ามกลางความยินดีของบรรดาเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการและแฟนๆ ที่พากันเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยครับ